จริงๆต่ออยากจะถ่ายเยอะกว่านี้รอบหน้าแล้วกัน ที่เต็มหมดแล้ว สวดคาถามหาจักรพรรดินะ นะโมพุทธายะพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยถาพุทโธนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอัคคีทนังวรังกันทังสีวลีจมหาเถรังอหังวันทามิทุรโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ ท่องได้เพราะท่องทุกวันไงเกือบทุกวันเกือบทุกวัน ดีนะมหาจักรพรรดิสวดสักวันละ3จบกำลังดี นี่ช่วงนะโมพาโชค ฮะเหลือเลขเดียวเหรออ๋อเอาออกหมดเลยเหรอแล้วเหลืออยู่เลขเดียว ความเชื่อส่วนบุคคล <laughs> ถ้าถูกก็สนับสนุนค่าขนมแม่นโมได้อ่ะโอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรากลับมาละนี่ ศาลเสด็จแม่วัดตะเคียน แม่ปากกายทองกับแม่ปากกายมาศมา เดี๋ยวจะเขย่าให้ก่อนจะกลับบ้าน มาไหว้พระพิฆเนศก่อนต่อนับถือพระพิฆ